สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ดมือสองนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะเข้ามาแล้วนะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะฮะ Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองพี่นะฮะโอ้โหเลขไมล์น้อยมากนะนะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะครับมาแล้วนะฮะใครที่รอนานๆนะครับมาแล้วนะสำหรับตัว สองจุดห้า จี น้ำมันล้วนนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะเดิมทั้งคันนะคันนี้ผมบอกเลยสีเท่ากันทั้งคันด้วยนะครับเอกลักษณ์ของรุ่นนี้คือล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะแล้วก็เป็นลายตัวนี้ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมสันไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มเลยนี่คือสภาพแรกเข้านะฮะเข้าวันนี้เลยนะฮะเข้าวันนี้แล้วผมถ่ายวันนี้เลยกระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยฟิล์มน่าจะอยู่ประมาณผมว่าได้มี แปดสิบ นะ หกสิบ หกสิบ ไม่น่าใช่น่าจะเป็น แปดสิบ นะเข้มอยู่นะตัวนี้เข้มอยู่นะครับคันนี้ออก K มอเตอร์ด้วยนะครับนี่ดูแลดีนะ สองจุดห้า จี นะผมนะไฟท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับโอ้โหสีดำสนิทสวยจริงคันนี้นะครับหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะให้ไวนะฮะหลังๆผมไม่ค่อยได้ถ่ายตัว สองจุดห้า จี สักเท่าไหร่นะเพราะว่ารถมันไม่มีนะฮะรถมันหมดนะครับสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะมีคันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะเลขไมล์น้อยด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เป็น Minor Change นะครับนะใครหารุ่นนี้อยู่ผมว่าต่อไปเป็น Limited Edition แน่นอนนะสำหรับตัวล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วแล้วก็ลายนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวไปดูล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะยางกุ๊ดเยียนะ นะครับขนาด สองสามห้า สี่สิบห้า สิบแปด นะ นะครับปียางรู้สึกจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเก็บในเรื่องของตัวล้อแม็กให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสีนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดของสีให้อีกทีคันนี้ได้หลังคาซันรูฟนะนะครับสองร้อยเก้าแรงม้าสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะแรงแรงหนึ่งดึงเลยนะคันนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะอยู่มา สิบสี่ สิบห้า โลลิตรมีให้เห็นนะนะครับสวยเลยพี่คันนี้นะครับหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะฮะเข้ามาแล้วนะนะครับคันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคามาเดี๋ยวมาดูราคากันนะนะครับตามที่ผมขึ้นให้ดูนี่เลยนะฮะตามที่ขึ้นให้ดูนี่เลยครับนะผมยังไม่ได้ดูชีตเพราะรถเพิ่งเข้านะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับตามที่ขึ้นให้ดูนี่เลยครับนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในกันนี้ครับ มาดูกันตอนในส่วนของภายในคันนี้กันนะครับนะภายในนี่จะเป็นประมาณนี้พี่นะดำทั้งหมดเลยนะครับเบาะดำคอนโซลดำแล้วก็แผงประตูดำนะครับนี่ตกแต่งเป็นตัวลายไม้ลายเสือด้วยนะครับเดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้านะแล้วก็ได้ล้างน้ำแค่อย่างเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็ดูดฝุ่นนิดหน่อยนะครับแผ่นเพจไอ้ scuff plate นะนะครับกับไดขึ้นลงมีเลือดนิดหน่อยนะจากผมนี่แหละ <laughs> นะครับพยางรองพื้นนะครับนี่มีมาให้แล้วก็ตัวพรมด้านล่างนะครับแคมรี่ตรงรุ่นนะฮะตัวแป้นเบรกคันเร่งนะฮะสภาพประมาณนี้นะครับถือว่าไม่ช้ำนะพี่ดูปีกเบาะอันนี้คือหนังเดิมนะครับหนังเดิมเลยนะนะครับมียับตรงนี้นิดเดียวนะฮะได้หนังเดิมนะครับไม่มีขาดนะได้เดินสวยนะฮะแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับมีมาให้นะค่อนข้างสวยเลยค่อนข้างสมบูรณ์นะผมว่านะนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อยก็เดี๋ยวเห็นเห็นความจริงเลยพี่ <laughs> นะซีลกาวเดินฝานะครับนะยางเสียงแน่นๆจุดเชื่อมต่อสวยนะกระจกเดิมโตต้านะครับตัวนี้เป็น soft touch หมดเลยนะแล้วก็เดิน ตัวโครเมียมนะครับด้านในไฟ ambient light นะครับมีมาให้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น soft touch เหมือนกัน ด้ายเดินสวยนะฮะไม่มีขาดเลยเอากระจกลงออโต้ทั้งสี่บานนะครับพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock แล้วก็ memory seat ของเบาะนะครับมีมาให้โอเค เดี๋ยวมาดูในเรื่องการสตาร์ทรถกันนะฮะ มาครับคันนี้กุญแจได้ดอกเดียวนะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะกุญแจได้ดอกเดียวนะครับนะถ้าอยากทำเพิ่มนะต้องเสีย มีค่าจ่ายนะครับนะในการทำกุญแจเพิ่มนะครับ มาสตาร์ทเครื่องหนึ่งสองสาม ติดแล้วนะชึ่งเดียวเลย ปึ๊บ กราฟิกของตัวรุ่นนี้นะฮะกราฟิกจะเป็นตัวรันเวย์นะฮะคล้ายๆรันเวย์เครื่องบินเครื่องบินนะกราฟิกที่ขึ้นมานะครับเวลา open ค่าหน้าจอนะ เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลนะวันนี้นะครับนะระบบ ในเรื่องของความปลอดภัยที่เปิดใช้งานอยู่ตอนนี้มี บี เอส เอ็ม นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับ ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับม่านหลังไฟฟ้าก็สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ด้วยนี่นะฮะม่านหลังไฟฟ้าอยู่นี้ถัดมานี่นะนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นตัว cruise control นะครับมีมาให้นะนะครับแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับ พวงมาลัยค่อนข้างสวยนะฮะไม่ช้ำนะนะครับนี่คือสภาพของพวงมาลัย ครับไม่มีช้ำเลยพี่แอร์แบ็กเจ็ดใบนะฮะคู่หน้านะครับ คู่หน้านะคนข้างๆแล้วก็คนขับนะครับแล้วก็เสา A คู่หนึ่งนะฮะหัวเข่าอีกหนึ่งนะฮะเป็นห้าแล้วด้านหลังอีกสองนะตรงเสา C ครับนะก็รวมเป็นเจ็ดใบนะครับนะคันนี้ภาษีพรบนะครับหนึ่งกันยาหกเก้าเลยพี่โอ้โหหนึ่งปีเต็มนะฮะ ลำดับที่หนึ่งนะฮะของบริษัทนะ ที ซี Car Solution นะครับซื้อสดมาเลยนะนะครับไม่มีการครอบครองนะนะครับเป็นกรรมสิทธิ์เลยพี่นะอันนี้คือซื้อสดนะครับรถของหน่วยงานปลดประจำการนะเลขไมล์แปดหมื่นนะฮะแปดหมื่นสี่พันโลนะครับโอ้โหคุ้มจริงๆในเรื่องของ book ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในตัวรถก็มีมาให้ ที่เป็นคู่มือการใช้งานนะฮะมีมาให้นะฮะก็นอกนั้นก็สภาพสมบูรณ์นะฮะหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับนะกล้องถอยจอทัชเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ปุ๊บอ่ะดูกล้องถอยหน่อย มานี่ถือว่าชัดเจนนะทำงานได้ปกตินะครับ สองมุมมองนะฮะนะครับผมว่าใกล้เคียงกันสองมุมมองนี้นะครับแล้วก็แอร์นะครับ นะปรับแยกซ้ายขวานะนะครับปรับออโต้ได้เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของอที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะนะครับเป็น wireless charger นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบของกล้องนะฮะแล้วก็ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับกล้องตรงนี้ให้ไปเลยนะครับนะถ้าไม่เสียนะผมติดให้ไปเลยนะฮะแถมไปด้วยเลยนะครับด้านบนเป็น soft touch นี่โอ้โหสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆอันนี้นะครับให้มาแบบ มีวันในเรื่องของการเข้ารับบริการนะฮะนี่เข้ารับบริการครั้งต่อไปนะฮะยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดนะครับผมเนี่ยคันนี้หรือที่เลขไมล์แปดหมื่นเก้าพันโล นะฮะโอ้โหพี่ประวัติศูนย์นะฮะใครไม่ใช่ใครเถียงว่าไม่ใช่ประวัติศูนย์มามาเถียงกับผมหน่อยคันนี้นะของ K Motor นะฮะประวัติศูนย์นะคันนี้นะครับมาสภาพสวยเลย เกียร์ paddle shift นะครับมีมาให้เกียร์ paddle shift หัวเกียร์สวยอยู่นะครับที่ใส่แก้วใส่ยติได้นะใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นลายไม้ลายเสือนะครับ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะฮะมีมาให้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะ แล้วก็แผงบังแดดนะฮะมีกระจกให้มีไฟให้ด้านบนหลังคาไม่มียันไม่มีขลานะฮะตัวนี้ สองจุดห้า นะครับมีซันรูฟ นะฮะเขาจะตัดในเรื่องของอที่ที่ใส่แว่นออกนะครับแล้วก็ด้านบนหลังคาซันรูฟมาเปิดดูหน่อยหนึ่ง สอง สามปุ๊บ โอ้โหฟิล์มค่อนข้างไอ้นี้อยู่นะนะครับน่าจะประมาณหกสิบนะข้างบนนะครับน่าจะประมาณหกสิบนะฮะมาดูข้างนอกมันมืดนะแต่เข้ามาข้างในก็ไม่มืดเท่าไหร่นะฮะผมตีว่าหกสิบแล้วกันจากต้นคลิปผมบอกว่าแปดสิบนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะมีที่ปรับเบาะข้างๆนะครับสำหรับตัว สองจุดห้า นะนะฮะแล้วก็ที่ใส่ของเก๊ใส่ของใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะนะครับก็ถือว่าสภาพท่อนครึ่งหน้าในส่วนของด้านหน้านะก็ค่อนข้างโอเคตรงนี้น่าจะเป็นคราบกาวนิดหน่อยนะเดี๋ยวเอาออกให้นะครับนอกนั้นอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับประมาณนี้สำหรับในส่วนของหน้าเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันครับ มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะครับนะแถวสองนะฮะนะฮะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนี่แผงประตูพี่โอ้โห เหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะเหมือนเป็นรถที่ใช้ประจำตำแหน่งนะฮะใช้คนเดียวนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะกระจกเดิมโตต้านะฮะกระจกเดิมโตต้าตัวนี้เป็น soft touch นะมีม่านส่วนตัวให้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ soft touch soft touch นะฮะแล้วก็โครเมียมนะฮะด้านในไฟ ambient light นะครับ นะแล้วก็ไฟส่องพื้นด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงปุ๊บอ่ะนี่เห็นละ scuff plate นะฮะกลับบันไดขึ้นลงนะครับ นี่ไม่มีสะกิดเลยนะแล้วก็ตัวพยางรองพื้นครบนะครับนะสี่ชิ้นนะฮะ แอร์ด้านหลังนี่ตกแต่งลายไม้ลายเสือด้วยนะฮะเบาะด้านหลังมีเลอะนิดนึงนะฮะเลอะนิดนึงเดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวต้องดูดฝุ่นเพิ่มเติมนะครับแต่ปีกเบาะสวยพี่ดูไม่ยับเลยนะฮะกดไปแล้วคืนกดไปแล้วคืนเลยนะนะครับถือว่าใช้ได้เลยอย่างเงี้ย นะฮะ แต่ก็ตรงนี้นะฮะมีเลอะรอยน้ำนิดหน่อยนะน้องเช็ดทำความสะอาดนะครับผมเนี่ยสภาพอย่างนี้โอ้โหสภาพเดิมด้านบนหลังคาไม่มียันไม่มีขลาดนะครับแล้วก็มีไฟห้องโดยสารตรงนี้นะครับนี่ตัวชัดเจนนะนะฮะอ่ะประมาณนี้ล้อหลังนะครับ เป็น Eagle Touring นะฮะของ Goodyear นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะสำหรับยางนะฮะ เดี๋ยวแม็กเดี๋ยวปัดเงาให้แล้วก็ขัดให้ใหม่นะฮะแม็ก เดี๋ยวในเรื่องของตัวร่องรอยพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันด้านบนหลังคาหลังคาสลูปนะฮะตรงยางตรงซีลต่างๆนะครับไม่มีแห้งไม่มีกรอบได้สภาพเดิมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะคราวนี้ด้านข้างไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟท้ายเดิมสวย นะฮะ สองจุดห้า จะออกเป็นท่อคู่นะครับ นี่พักปลายออกทั้งสองนะฮะไม่ได้มีท่อหลอกนะ สองจุดห้า ท่อคู่นะครับเซ็นเซอร์ถอยจอดสี่จุดนะฮะไฟสวย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะไม่มีน้ำขังด้วยไม่มีรองน้ำ นะทั้งสองฝั่งนะอ่ะเปิดฝาท้ายดูหน่อยเดี๋ยวมาเห็นกันด้วยกันนะฮะผมก็เพิ่งมาเจอรถเหมือนกันนะครับ นี่ ซีลซีลแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คนะฮะยังอยู่นะฮะนะครับโคมไฟไทโคยโตนะครับด้านหลังสีรองพื้นเดิม นะฮะโอ้โหกิ๊บจริงๆคันนี้ รองพื้นแล้วก็ตัว นี่นะซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับ รางน้ำเดิมสวยกระจกเดิมด้านหลังนะฮะไฟฟ้าไม่มีขาด จุดขึ้นลงจุดพักของ พี่ดูสภาพเหมือนใช้คนเดียวนะตรงนี้มีร่องรอยบ้างนะฮะเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับแล้วก็ด้านใน นะครับไม่มีขาดนะแต่ทำความสะอาดได้นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะด้านใน ซีลทางมะพร้าวแล้วก็แผ่นดำยังอยู่ครบสวย นี่ แม่แรงว่าขันล้อไม่ขันแม่แรงหูล่างนะครับมีมาให้ยางนะฮะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มนะฮะล้อได้ล้อเป็นล้อแม็กนะฮะสิบแปดนิ้วนะครับถ้าเกิดว่าคันนี้ได้ล้อแม็กมาห้าวงนะครับแล้วก็เป็นลายเหมือนกันด้วยนะครับวงไหนเสียวงไหนแตกก็ใส่อีกวงหนึ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งใช้ความเร็วได้ปกติด้านหลังใส่ลักตัว สองจุดห้า นะครับออก K มอเตอร์ด้วยคันนี้ นะฮะน้ำมันรองรับ อี แปดห้า นะครับ แผงประตูฝั่งนี้ด้านซ้ายหลังนะฮะสวยไฟเบี้ยไลท์นะฮะมีมาให้เหมือนเดิม ไฟสองพื้นนะฮะซีลกาว เต็มทั้งฝายางเสียงแน่นๆนะฮะจุดขึ้นลง skirt plate โอ้โหพี่ดู กิ๊บจริงๆเหมือนใช้คนเดียวนะเหมือนคนขับใช้คนเดียวอะนะฮะ ไม่มีคนนั่งนั่งหลังคือหมายหมายหมายความว่าไม่มีคนขับนะ ไม่มีคนขับรถให้อย่างนั้นดีกว่า <laughs> ไม่ใช่รถผู้บริหารอย่างนั้นนะเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะแล้วก็แผงประตูด้านข้าง ด้านหน้านะครับพี่ดูโอ้โหไฟ welcome เม็ดอาร์คซีลกาว จุดเชื่อมต่อเนี่ยแล้วก็กระจกเดิมโตต้านะครับ skirt plate กับบันไดสวยนี่คือฝั่งด้านหน้านะ นะครับ ดูดูแล้วเหมือนใช้คนเดียวจริงๆเนี่ยแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงพี่ดูปีกเบาะ ไม่มียับเลยนะนี่ ดูความละเอียดนะไม่มียับเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยคันนี้นะนะครับโหกิ๊บจริงๆหัวหมอนสวย นะฮะใช้เยอะสุดก็เป็นฝั่งคนขับนะฮะแต่ก็ถือว่าไม่ช้ำนะนะครับถือว่าไม่ช้ำนะครับนี่แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แผ่นเพจนะฮะ February นะฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ นะครับเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง เอ สอง ห้า เอ นะครับ นะฮะนี่ โอ้โหสวยจริงๆคันนี้นะครับ หาอยู่ผมว่าไม่ผิดหวังนะนะครับ ด้านล่างพรมรองพื้นเดิม นี่ นะเดี๋ยวมาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ กระจกบานหน้าเดิม นะครับโตต้า นะฮะแล้วก็ภาษีพรบนะกันยาหกเก้าเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ ด้านข้างเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ daytime running light นะฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟโปรเจคเตอร์ให้อีกที มาไฟหน้าปุ๊บ นี่ นี่นะติดครบทุกดวงนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้นะสี่สี่หนึ่งเจ็ดเป็นเลขทะเบียนนะ นะครับถือว่า ก็ใครชอบเลขนี้นะบวกลบกันนะฮะ แล้วแต่แล้วแต่การมูงแต่ละคนแล้วกันนะฮะเลขเครื่อง ตัวเครื่องยนต์เป็น เอ สอง ห้า เอ นะ สองจุดห้า ลิตรนะสองร้อยเก้าแรงม้าสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะแรงบิดนะครับผมนี่นี่คือเครื่องยนต์นะฮะก็ถือว่าเงียบๆนะ อ่ะผมยามส่องไมค์ให้ไปใกล้ๆแล้วกัน นะฮะถือว่าเงียบอยู่นะฮะแล้วก็ด้านในนะฮะ แห้งๆนะครับตัวเครื่องยนต์นะ นะครับนี่ น้ำมันไม่มีอะไรเยิ้มเลยยางแท่นเครื่องนะครับ นะฮะน็อตสามตัวอยู่ครบเลยนะฮะยังไม่เคยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเดิมๆเลยพี่นะน็อตฝาหน้าไม่มีขยับนะฮะ ซีลกาวเดินข้างฝานะครับ นะฟิล์มใสยังอยู่นะ ฟิล์มใสนะนะครับโอ้โหด้านบนสวยนี่ นะฮะสแตมป์ครบสามดวงนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนะฮะมันมันเลอะนิดนึง นะครับน็อตฝาหน้าเดิมนะกระโหลกบังโคลนด้านในสวยนะครับโช้คดันฝาดันได้สุดกระบอก นะฮะนี่โอ้โหสภาพสวยจริงๆอันนี้นะครับ เดิมๆพี่ผมบอกเลยด้านหน้านะด้านหน้าเดิมเลยนะฮะเท่าที่เคยรีวิวมาหลายรุ่นนะครับสภาพแบบนี้คือเดิม นะฮะ น้ำมันเบรกนะครับ ถังพักน้ำ ตรงนี้เป็นพัดลมหม้อน้ำนะนะครับพัดลมหม้อน้ำเข้ามาสู่ตัว กรองอากาศนะครับแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ อี ซี ยู นะครับแผงฟิวส์รีเลย์นะค่อนข้างครบถ้วน ตรงฝาปิดคันบนหม้อน้ำนะฮะหรือว่าแผงจิ้งหรีดนะสภาพเดิม นะเดิมๆเลยพี่คันนี้เดิมนะฮะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะและสภาพเดิมเขาห้างอยู่ล้าน ล้านห้าแปดเก้านะครับล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ถือว่าดีมากนะสำหรับปียี่สิบเอ็ดนะครับนะฮะโอ้โหพี่ดูสภาพ กิ๊บจริงๆคันนี้นะฮะแล้วดูแลบอร์ดศูนย์ด้วยนะตามที่ผมให้ดูนะครับเมื่อกี้นะเข้าศูนย์ K Motor นะครับนะเช็คระยะครั้งต่อไปที่เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลคันนี้มา แปดหมื่นสี่พัน ก็ ใช้ตัวน้ำมันเครื่องได้เป็นตัว ห้าพัน โล นะครับ โอ้โหกิ๊บจริงๆเดี๋ยวทำอะไรในส่วนของ เพิ่มเติมก็คือพวกล้อแม็กนะฮะเดี๋ยวขัดแม็กให้ลบรอยให้นะครับแล้วก็ตัว body นะฮะมีเก็บสงเก็บสีเพิ่มเติมนะฮะแต่ในเรื่องของกระจกหรือว่า body อื่นที่เป็นตัวโครงสร้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสภาพเดิมจริงอันนี้นะครับเก็บสีให้ดูสวยแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวจะสวยกว่านี้ถ้ายังอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเพิ่มเติมให้ใหม่อีกรอบหนึ่งสำหรับตัว Camry สองจุด ห้า จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถหน่วยงานของบริษัทอะไรไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> ที ซี Car Solution นะฮะรถมือเดียวป้ายแดงเลยเขาซื้อสดมาด้วยนะครับไม่ได้ผ่านการครอบครองของ ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะฮะบริษัทซื้อสดมานะครับโอเครถหน่วยงานปลดประจำการนะคันนี้นะครับอ่ะใครสนใจคันนี้เบอร์ผมด้านล่าง ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะฮะบีมเพชรยนต์ผู้การฝ่ายขายนะครับมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ ผมอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับบริษัทเพชรยนต์นะตอนนี้จอดรถได้มากเป็นร้อยร้อยคันเลยพี่นะมี สี่ร้อย ห้าร้อย คันเลยที่เห็นตอนนี้นะครับเยอะจริงนะฮะใครสนใจแคมรี่ฝากติดตามช่องนี้ไว้นะฮะผมมีอีกหลายคันนะอีก สองสาม คันนะที่ยังไม่ได้รีวิวและน่าสนใจด้วยนะฮะไม่หกหมื่นไม่แปดหมื่นไม่เจ็ดหมื่นก็มีนะฮะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับราคาลงมาแล้วนะสำหรับ Toyota Camry นะครับโอเคไว้มานี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นช่องนี้ด้วยนะครับนะลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ